ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับโต้งอีกครั้งนะครับ เพจร้านมีดคมนะครับ วันนี้ก็มีมีดชุดใหม่นะครับ มานำเสนอนะครับ เล่มนี้ยังโสดยังว่างอยู่นะครับ ท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ หรือว่าถ้าไม่ทันก็สามารถสั่งจองไว้ได้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นในส่วนของตัวมีดเหน็บหกนิ้วนะครับ ขนาด กระทัดรัดนะครับ พกพาสะดวกนะครับนะครับ เทียบกับฝ่ามือนะครับ เดี๋ยวชมภายนอกกันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นไม้พยุงนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยงามนะครับ ทั้งด้ามทั้งปอกนะครับ เป็นในส่วนของตัวไม้พยุงนะครับ นะครับ ไม้พยุงนะครับ ไม้มงคลนะครับ ลายเป็นเอกลักษณ์นะครับ สวยงามไม่เหมือนใครนะครับ ให้ชมกันช้าๆนะครับ ชัดๆใกล้ๆนะครับ ทุกรูขุมขนนะครับ แน่นนะครับ ไม่หลุดนะครับ เดี๋ยวเรามาชมด้านในนะครับ ครับเล่มนี้นะครับ เป็นเหล็กผานรถไถนะครับ ตีร้อนนะครับ ชุบแข็งนะครับ อบคืนไฟสองรอบนะครับ ตัวนี้นะครับ เซาะร่องตีลายนะครับ สวยงามนะครับ ความยาวใบมีดนะครับ อยู่ที่หกนิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับ หน้ากว้างนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับ ตัวนี้นะครับ สันนะครับ สันหนาอยู่ที่สี่มิลนะครับ ตัวนี้นะครับ ให้ชมกันชัดๆใกล้ๆนะครับ คมกริบนะครับ เหล็กผานรถไถนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ขนาดกำลังดีนะครับ สวยงามนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ท่านไหนสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่เพจร้านมีดคมนะครับ ก็สามารถเข้ามา ชมสินค้าอื่นๆเพิ่มเติมได้นะครับ สินค้ามีกว่า สองร้อย แบบนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับ